ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับการหา หรม. ของพหุนามนะครับ โดยใช้วิธีของยุคลิดครับ เรามาเริ่มที่โจทย์กันเลย เขาบอกว่าจงหา หรม. ของ fg เมื่อ fx เท่ากับ x กำลัง 4 บวก 2x กำลัง 3 บวก 2x กำลัง 2 บวก 2x แล้วก็บวก 1 ครับ และ gx คือ x กำลัง 3 ลบ 3x ลบ 2 ครับ โดยขั้นตอนแรกเราใส่ตารางก่อนเลย เราจะใช้วิธียุคลิดกันวันนี้ ครับ ฝั่งซ้ายเราจะให้เป็น fx นะครับ และฝั่งขวาเราจะให้เป็น gx โดยเราจะนำสัมประสิทธิ์นะครับ ข้างหน้าแต่ละตัวมาเขียน ดังนั้น fx ที่เราได้ก็จะเป็น 1 2 2 2 และ 1 ครับ และของ gx ก็จะเป็น 1 อันนี้ x กำลัง 3 นะครับ ขาดพจน์ x กำลัง 2 ไป ดังนั้น x กำลัง 2 คือ 0 ครับ ลบ 3 แล้วก็ลบ 2 ครับ เราเขียนไว้ดีกว่ากันลืม อันนี้คือ x กำลัง 4 x กำลัง 3 x กำลัง 2 x กำลัง 1 x กำลัง 0 และตรงนี้เริ่มจาก x กำลัง 3 x กำลัง 2 x กำลัง 1 x กำลัง 0 ครับ โดยขั้นตอนแรกเราจะนำ gx ไปหาร fx นะครับ ซึ่ง gx ดีกรีคือ 3 ข้างหน้าคือ 1 เหมือนกันแล้ว ดังนั้นเราจะนำ x ไปคูณ gx ครับ 1 ตัวนี้ 1 ตัวนี้ ก็จะได้เป็นมันอยู่ที่กำลัง 4 ครับ และ 0 ลบ 3 ลบ 2 ครับ แล้วเรานำมาลบกัน จะได้เป็น 1 2 ลบลบ 2 ได้ 4 2 ลบลบ 3 ได้ 5 2 ลบ 0 ได้ 2 ครับ ซึ่งตอนนี้ผลลัพธ์ที่เราได้เป็นดีกรี 3 เหมือนกับ gx แล้วเราก็นำ gx มาหารครับ แต่ gx ของเราคือ 1 ครับ ซึ่งตัวที่เราต้องการหามันคือ 2 ดังนั้นเราต้องการเปลี่ยนตัวหน้าให้เป็น 2 ด้วยครับ เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น 2 เราก็จะคูณ 2gx ครับ กลายเป็น 2gx แสดงว่าทุกพจน์คูณ 2 กลายเป็น 2 0 ลบ 6 ลบ 4 ครับ เอามาลบเหมือนเดิม 1ลบลบ4ได้5ครับ4ลบลบ6ได้10ครับ5ลบ0ได้5นี่กลายเป็นกำลังสองครับ สิ่งที่เราได้คือเศษครับ เราแทนให้เป็น r 1 x เราจะนำ r 1 x ไปหาร gx ครับ ซึ่งตอนนี้ r 1 x เราอยู่ที่กำลังสอง เริ่มที่5 แต่ gx เราคือ1ที่กำลัง3ครับ ดังนั้นเราจะคูณ x ไปก่อน x r 1 x ตอนนี้ดีกรีเท่ากันแล้ว แต่เราจะเปลี่ยน 5 นี้ให้เป็น 1 ได้ยังไง เราก็จะคูณเศษ1ส่วน5ครับ กลายเป็นเศษ1ส่วน5 x r 1 x จะได้เป็น 1 2 1 ครับ ลบกัน ตรงนี้ได้เป็นลบ2ลบ3ลบ1ได้ลบ4และลบ2ครับ สิ่งที่เราได้ก็คือ r 2 x ครับ ทีนี้เราจะนำ r 2 x ไปหารจาก r 1 x อีกรอบหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ดีกรีอยู่ที่กำลังสองเหมือนกันนะครับ แต่เราต้องการแปลงให้ลบ2นี้ ลบหมดกับ5พอดี ทำลบ2ให้ได้5ต้องคูณด้วยอะไรครับ ต้องคูณด้วยลบ5ส่วน2 r 2 x ครับ เห็นไหมครับ2คูณลบ5ส่วน2ได้เท่าไหร่ ได้5ลบ5ส่วน2คูณ4ได้เท่าไหร่ ได้10ครับ และลบ2คูณลบ5ส่วน2ได้5ครับ มันจะลบกันหมดพอดีครับ ดังนั้น สิ่งที่เราได้ตรงนี้คือหรมครับ โดยผมเห็นว่ามันยังไม่สวยสักเท่าไหร่ เราลองดึงลบ2ดีกว่า เรานำ r 2 x มาหารด้วยลบ2ครับ ก็จะได้เป็น1ลบ2 1 2 แล้วก็1ครับ ครับ ดังนั้น GCD หรือหรมของ FG คือ ดูตามกำลังข้างบนที่เราเขียนไว้นะครับ จะได้เป็น1 1x กำลังสองก็คือ x กำลังสองบวก 2x แล้วก็บวก1ครับ ครับ เมื่อได้หรมแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาลองหาขากลับกัน เราตั้งต้นจากหรมนะครับ และจาก หรมของเราคือเท่าไหร่ครับ x กำลังสองบวก 2x บวก 1 เท่ากับดูเมื่อกี้นะครับ บรรทัดล่างสุดที่เราทำคืออะไร คือบรรทัดนี้ถูกไหมครับ ซึ่งมันคือ r 2x คูณด้วยลบ1ส่วน2ก็จะได้ว่า เท่ากับลบ1ส่วน2คูณด้วย r 2x เราจะทำโดยการดูย้อนขึ้นไปทีละตัวนะครับทีนี้ r 2x เรามาจากไหน ตัวนี้เรามาจากไหน มาจากที่เราเอา gx ลบด้วยเศษ1ส่วน5 x r 1x นั่นเอง ดูย้อนกลับนะครับ ก็จะเป็น gx ลบด้วย เศษ1ส่วน5 x r 1x เศษ1ส่วน5x คูณด้วย r 1x ทีนี้ผมขอเอา 5 คูณทั้ง gx และ ดึงเศษ1ส่วน5ออกมาดีกว่า ก็เป็นลบเศษ1ส่วน2คูณด้วย เศษ1ส่วน2คูณด้วยเศษ1ส่วน5ครับ อันนี้เราดึงออกนะครับ เราก็ต้องคูณเพิ่มเข้าไปกลายเป็น 5gx แต่ข้างหลังเราจะหายครับ กลายเป็นลบ x คูณ r 1x นี่ครับ ข้างหน้าเราก็จะได้เป็นลบ1ส่วน10คูณด้วย 5gx ลบ x ทีนี้มาดูกันต่อ r 1x เรามาจากไหน r 1x เราอยู่นี่ r 1x มาจากที่เรานำ fx ลบด้วย xgx แล้วลบด้วย 2gx ตามขั้นตอนที่เราทำเมื่อกี้เลย คือเราจะย้อนขึ้นไป เราก็ย้อนขึ้นไป ดังนั้นก็จะได้ว่า r 1x มาจาก fx ลบด้วย x gx แล้วก็ลบ 2gx ครับ ที่เริ่มไม่พอ ทีนี้เราก็คิดต่อได้เลย เรากระจาย x นี้นะครับ เข้าไปทุกตัวเลย ก็จะได้เป็นลบ1ส่วน10อยู่เหมือนเดิมก่อน ลบเศษ1ส่วน10 5gx ลบด้วย x fx เรากระจายทั้งลบ x นะครับ ดังนั้นตรงนี้กลายเป็นบวก x กำลังสอง gx แล้วก็บวก 2x gx ทีนี้เราจัดรูป fx กับ gx ให้อยู่ด้วยกันก่อน ลบเศษ1ส่วน10อยู่เหมือนเดิมปึ๊บ มีพจน์ไหนบ้างเป็น fx fx มีพจน์เดียว นั่นก็คือลบ x fx ทีนี้ gx มีกี่พจน์ มี1มี2มี3ดังนั้นเราจะดึง gx ออกมาดีกว่า กลายเป็นบวกด้วย ตัวข้างหน้ามีอะไรบ้าง มี x กำลังสอง x กำลังสอง 2x 5กลายเป็น x กำลังสองบวก 2x บวก5 gx ทีนี้เราก็จะคูณลบเศษ1ส่วน10เข้าไปในวงเล็บทั้งคู่เลย จะได้เป็นลบลบได้บวกกลายเป็นเศษ x ส่วน10 fx บวก x กำลังสองบวก 2x บวก5ส่วนด้วย10เราเอาลบเข้าไปคูณนะครับ ดังนั้นตรงนี้ต้องเป็นลบ ลบ gx สังเกตไหมครับ ตอนนี้เราพยายามจัดให้มันอยู่ในรูป px fx บวกด้วย qx gx ซึ่งสูตรนี้คือ เขาบอกว่า GCD ของ FG จะเท่ากับ px fx บวกด้วย qx gx ซึ่งตอนนี้เราจัดรูปตามนั้นเรียบร้อยแล้ว px คือเศษ x ส่วน 10 นี่คือ fx qx คือตัวนี้ครับ และ gx ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า GCD หรมของ FG เท่ากับ x ส่วน 10 fx ลบด้วย x กำลังสองบวก 2x บวก 5 หารด้วย 10 gx ครับ ขอบคุณครับ